วิทยาลัยทางการแพทย์และสาธารณสุข กาญจนาภิเษกก่อตั้งขึ้นเมื่อปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ตามประกาศกระทรวงสาธารณสุข ลงวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก โดยใช้ชื่อว่าวิทยาลัยเทคโนโลยีทางการแพทย์และสาธารณสุข และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร รัชกาลที่ เก้า ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานชื่อ วิทยาลัยเทคโนโลยีทางการแพทย์และสาธารณสุข กาญจนาภิเษก และให้ประดิษฐานตราสัญลักษณ์ งานฉลองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปี บนป้ายชื่อวิทยาลัย และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ได้พระราชทานพระบรมราชานุญาตให้เชิญพระมหาพิชัยมงกุฎและเลขเก้าประดิษฐานเหนือเครื่องหมายกระทรวงสาธารณสุขเป็นเครื่องหมายของวิทยาลัย วิทยาลัยตั้งอยู่ที่ตำบลราชนิยม อำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรี ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม จนถึงปัจจุบัน มีดอกทรงบาดาล เป็นดอกไม้ประจำวิทยาลัย ซึ่งสื่อถึงความอดทน มุ่งมั่นพัฒนาตน ให้เกิดประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติ วิทยาลัยเทคโนโลยีทางการแพทย์และสาธารณสุขกาญจนาภิเษก มีวิสัยทัศน์เป็นสถาบันการศึกษาที่มุ่งสร้างผู้นำและนวัตกรรมสุขภาพสู่ชุมชน เพื่อคุณภาพชีวิตที่ยั่งยืน สู่ World Class University for Primary Care
วิทยาลัยเทคโนโลยีทางการแพทย์และสาธารณสุขกาญจนาภิเษกมีพันธกิจครอบคลุม ห้า พันธกิจของอุดมศึกษา ได้แก่ หนึ่ง การผลิตบัณฑิต สอง การวิจัยและการส่งเสริมนวัตกรรม สาม การบริการวิชาการ สี่ การทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรม ห้า การพัฒนาองค์กร
ปรัชญาของวิทยาลัยมีการจัดการศึกษาที่มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้เป็นผู้มีคุณธรรม ตามพระราชปณิธานของสมเด็จพระบรมราชชนก ประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่ง และมีอัตลักษณ์คุณธรรมตามที่สถาบันกำหนด วินัย หน้าที่ สามัคคี เสียสละ สัจจะกตเวที มีความรอบรู้ มีภูมิปัญญาในสาขาวิชาชีพ
มีสมรรถนะที่จำเป็นที่จะนำมาปรับใช้ในสถานการณ์ที่มีการเปลี่ยนแปลงและวิกฤตที่เกิดขึ้นได้ทั้งภายในห้องเรียนและนอกห้องเรียน โดยผ่านกระบวนการการคิด วิเคราะห์ แก้ปัญหา และศึกษาค้นคว้าด้วยตนเอง ซึ่งจะนำไปสู่การเป็นบัณฑิตที่ใฝ่เรียนรู้ตลอดชีวิต เพื่อจะเป็นที่พึ่งพาด้านสุขภาพแก่ชุมชน
วิทยาลัยจัดรูปแบบการบริหารงานประกอบด้วย สี่ กลุ่มหลัก คือ หนึ่ง กลุ่มงานบริหารทั่วไปและยุทธศาสตร์ สอง กลุ่มงานกิจการนักศึกษาและทนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม สาม กลุ่มงานวิชาการและประกันคุณภาพการศึกษา สี่ กลุ่มงานวิจัย นวัตกรรม บริการวิชาการ บริการทางการแพทย์และสาธารณสุข ภายใต้การบริหารงานโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์เภสัชกรหญิง เบญจวรรณ ภูลธนานิวัฒน์กุล ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคโนโลยีทางการแพทย์และสาธารณสุข กาญจนาภิเษก วิทยาลัยเทคโนโลยีทางการแพทย์และสาธารณสุข กาญจนาภิเษก คณะสาธารณสุขศาสตร์และสหเวชศาสตร์ สถาบันพระบรมราชชนก เปิดทำการเรียนการสอนทั้งหมด หก หลักสูตร โดยแบ่งเป็นระดับปริญญาตรี ห้า หลักสูตร และระดับต่ำกว่าปริญญาตรี หนึ่ง หลักสูตร ได้แก่ หนึ่ง หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาเวชระเบียน เชี่ยวชาญด้านเวชระเบียน ซื่อสัตย์ รับผิดชอบ บริการด้วยหัวใจความเป็นมนุษย์ ใช้เทคโนโลยีดิจิทัล สร้างสรรค์นวัตกรรม สอง หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชารังสีเทคนิค สร้างบัณฑิตที่มีความเชี่ยวชาญด้านรังสีเทคนิค ให้มีจิตสำนึกรักชุมชน เป็นผู้มีคุณธรรม ยึดมั่นในจรรยาบรรณวิชาชีพ ร่วมสร้างสรรค์นวัตกรรม รู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลง มีจิตวิญญาณในการบริการสุขภาพอย่างมืออาชีพ เสริมสร้างทักษะปัญญา พัฒนาอย่างยั่งยืน โดยเน้นการฝึกปฏิบัติงานเป็นฐาน สาม หลักสูตรแพทย์แผนไทยบัณฑิต สาขาวิชาการแพทย์แผนไทย เรียนรู้จากการปฏิบัติจริง สามารถผลิตบัณฑิตเป็นที่พึ่งด้านสุขภาพแก่ชุมชน สี่ หลักสูตรเทคโนโลยีบัณฑิต สาขาวิชานวัตกรรมการสื่อสารสุขภาพ สามารถประยุกต์ใช้เทคโนโลยี สร้างสรรค์นวัตกรรมด้านการสื่อสารสุขภาพได้อย่างเป็นระบบเพื่อป้องกัน รักษา และฟื้นฟูสุขภาพของประชาชนได้ ห้า หลักสูตรฉุกเฉินการแพทย์บัณฑิต สาขาฉุกเฉินการแพทย์ นักฉุกเฉินการแพทย์หรือ พาราเมดิก เป็นหลักสูตรที่เรียนในด้านการดูแลผู้ป่วยฉุกเฉิน ณ จุดเกิดเหตุ หรือนอกโรงพยาบาลเป็นหลัก และการปฏิบัติงานในรถพยาบาล รวมถึงการดูแลนักกีฬาในสนาม ซึ่งเป็นการดูแลเฉพาะ โดยจะขึ้นอยู่กับกฎกติกาของทางสนามการแข่งขัน ระดับต่ำกว่าปริญญาตรี หนึ่ง หลักสูตร หนึ่ง หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง สาขาวิชาเวชระเบียน เป็นผู้มีทักษะความรู้การให้รหัสทางการแพทย์ การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ และมีจรรยาบรรณในการปฏิบัติงานเวชระเบียนได้อย่างมีคุณภาพ ในด้านการให้บริการแก่ประชาชน ทางวิทยาลัยได้เปิดให้บริการศูนย์สาธารณสุขสาธิต คลินิกการแพทย์แผนไทย เพื่อให้บริการแก่ประชาชนทั่วไปได้รับการรักษาโดยแพทย์แผนไทย การผลิตและพัฒนากำลังพลด้านสุขภาพ ยังคงดำเนินงานไปอย่างต่อเนื่อง เพื่อประโยชน์สูงสุดของประชาชน คือหน้าที่ที่สำคัญของวิทยาลัยเทคโนโลยีทางการแพทย์และสาธารณสุขกาญจนาภิเษกสถาบันพระบรมราชชนก ตามพระราชปณิธานของสมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนกว่าขอให้ถือประโยชน์ส่วนตนเป็นกิจที่สอง ประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่ง